ไอ้ นี่มันคืออะไร
ถามจริงเหรอเนี่ยดึงมาให้ดูดีกว่า
อ๋อ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมสถานที่ในวันนี้นะฮะก็ค่อนข้างแตกต่างสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าวันนี้เราออกมานอกสถานที่ครับผมเย้ โอเควันนี้นะเราก็จะมาสัมภาษณ์เจ้าของห้องนี้กันครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับหลวงพี่
สวัสดีครับ <laughs> สึกแล้ว แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับชื่อตองนะครับก็เป็นแอดมินน้องใหม่สุดของเพจ J-HERO นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของเพจ TonG BraveR ครับ
เพจ TonG BraveR นี่ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
มันแบบมั่วซั่วเปลี่ยป่าอยากจะคิดคอนเทนต์อะไรก็ทำอย่างเงี้ยครับแต่เน้นก็เน้นพวกการ์ตูนฮีโร่บางทีก็หลังๆมันนี่มีบ่นเรื่องการเมืองด้วย
อ๋อ การเมืองด้วยนะครับแล้วเข้ามาเป็น แอดมิน J-HERO ได้ยังไงครับ
พี่ปุ้ยเป็นคนทาบทามเข้ามา
อ๋อ
โดนตบเข้ามาตบเข้ากิวเข้ามา
อ๋อ เราตกเข้ากิวแล้วก็เข้ามาอยู่เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอเคโอ้ดูจากสภาพห้องแล้วเป็นคนชอบสะสมเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ
สะสมเท่าที่มีงบว่าเธออยากได้อะไรก็ซื้อถ้าอะไรที่มันเกินงบก็ไม่ไหวก็ไม่เอา
แล้วของทั้งหมดในห้องเนี่ยตีเป็นมูลค่า estimate เอาอะว่าเท่าไหร่
เมื่อสัก 3-4 ปีก่อนเคยตีมูลค่าอยู่นะ
เท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นมันอยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่นปัจจุบันมัน
มันต้องมีแบบงอกเพิ่มขึ้นมาบ้างแหละ
งอกมาแล้ว มันงอกเป็นไฮด้าขนาดนี้มันก็น่าจะแสนกว่าแล้วมั้งคิดว่านะน่าจะแสนกว่าแล้ว
My God แล้วอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราอยากสะสมอะไรพวกนี้ครับผม
สมัยก่อนมันชอบดูการ์ตูนก็แบบเราดูแต่แบบภาพเคลื่อนไหวที่เป็น 2D ทีนี้ก็อยากจับต้องอะไรมันที่มันเป็นแบบเป็นของเล่นจริงๆ
อ๋อชอบอะไรที่มันจับต้องได้
อะไรอย่างนี้ ใช่
อืม
ก็จะเน้นจากพวกการ์ตูนที่เราชอบอย่างพวกการ์ตูนพวกหุ่นยนต์แปลงร่างพวกหุ่นเบรฟหุ่นผู้กล้าอย่างนี้เป็นหลัก
อ๋อก็คือชอบตระกูล Brave Series อยู่แล้ว
ใช่เป็นก็ถ้าเกิดว่าคนไทยจะคุ้นจากพวก
อ่า
Transformer นะครับก็เป็นพวกหุ่นยนต์แปลงร่างไอหุ่นตระกูลเบฟนี่มันก็จะเป็นหุ่นแปลงร่างสไตล์ที่เป็นญี่ปุ่นจ๋าถ้าเป็น
อืม
Transformer นี่จะออกแนวพวกอเมริกันซะมากกว่า แต่ถ้าเป็นหุ่นเบฟนี่คือแบบมันจะมีความเป็น
อ๋อ
Japanese ค่อนข้างสูงกว่าอะไรกว่านะแล้วก็ส่วนตัวคือผมชอบหุ่นยนต์ที่มันมีความคิดชีวิตจิตใจเป็นของตัวเองอะไรอยู่แล้วนะฮะนามเลย
ชอบซีรีส์ไหนครับ
ดาการนะ
นากาอ๋อแล้วนอกเหนือจาก หุ่นยนต์ตระกูล Brave แล้วยังมีเก็บพวกตระกูลอะไรอีกบ้างฮะ
ก็มีพวก Transformer แล้วก็ซูเปอร์เซนไตก็เริ่มมาเก็บตอนช่วงหลังๆนะฮะแล้วก็มีพวกกันพานเล็กๆน้อยๆนี่คือเริ่มเก็บเป็นอย่างหลังสุด
Transformer Super Sentai อ๋อนี่นะฮะ
ใช่
โอ้ยเก็บวิดีโอด้วยเหรอ
ใช่เก็บด้วย
นี่คือเก็บมาตั้งแต่เด็กๆเลยหรือว่า
บางม้วนมีเก็บแต่เด็กบางม้วนก็มาเก็บตอนหลังๆเป็นพวกมือสองแล้ว
โอ้ ก็ดูจากข้างหลังนะโอ้ก็มีหลายเรื่องเลยนะ
ใช่
โอ้กิดแมนเฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่าไทก้าเขามีทำเป็นม้วนวิดีโอด้วยนะเนี่ย
มีไอ้บีทเอ็กนี่สึกจะทำตอนเมื่อปี41ตอนสมัยช่อง7ฉายวันศุกร์
อ๋อ
ก็มีม้วนเทปขายด้วย
โอ้เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยแล้วทำไมเราถึงชอบมาเก็บพวกม้วนวิดีโออะไรพวกเนี้ยฮะ
อย่างบางเรื่องเนี่ยเสียงพากย์มันจะเป็นพากย์ใหม่ ใช่ไหมทีนี้ว่าบางคนอาจจะคุ้นกับเสียงพากย์
อืม
เดิมที่ว่านักพากย์เก่าๆที่ว่าเขาพากย์ อะไรโทนเสียงเขาทำไว้ดีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยอยากจะเก็บเป็นแบบเสียงเก่าๆมากกว่า
อ๋อ โอ้เท่าที่ดูก็หลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
นู้นก็ด้วย <laughs> ก็มี
จริงๆผมมันโคตรชอบเลยนะการแปลชื่อภาษาไทยของเรื่องเก่าๆตอนนั้นอะเนี่ยมนุษย์วิหกสองเอ้ยอันนี้เป็นเจ็ทแมนใช่ป่ะ
ใช่ครับเจ็ทแมน
มนุษย์วิหกทำไมถึงเป็นสองอะ
คือก่อนหน้านี้ค่าย Video Square เคยทำวิดีโอเจ็ทแมนออกมาล็อตหนึ่ง8ม้วนคือมันทำขายประมาณช่วงก่อนที่เจ็ทแมนจะฉายช่อง9 ลิขสิทธิ์มันยังเหมือนว่าไม่ใช่ลิขสิทธิ์แท้เท่าไหร่
อืม อ๋อ
แล้วพอทำได้8ม้วนเขาค่อยเลิกผลิต
อืม
ทีนี้พอเจ็ทแมนฉายช่อง9เนี้ยวีโอเขาก็มีขายมีทำมาขายล็อต2ก็คือจะใช้ชื่อมนุษย์มี62
สองแต่ก็คือเนื้อหาเดียวกัน
บทพากย์จะเปลี่ยน
อ๋อบทภาพ
เสียงการแปลจะดูดีขึ้นนะฮะ
ดีขึ้นอ๋อ get แล้วโอเคงั้นเดี๋ยวให้เจ้าของห้องแนะนำแต่ละโซนเลยดีกว่าว่าในห้องเนี้ยมันมีอะไรบ้างเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย
ครับอันนี้ก็ตู้จิปาถะครับทุกอย่างกองของเล่นหนังสือแล้วก็พวก นิตยสารแผ่นซีดีหนังบางอย่างแล้วก็พวกม้วนเทปแผนที่
หนังบางอย่างนี่คือหมายถึงทุกแนวเลยใช่ไหม
ก็พวกการ์ตูนพวกหนังสัตว์ประหลาดอะไรพวกเนี้ยแต่หนังโป๊ไม่มีนะ
ตูนพวกหนังอ๋อ อ๋อโอเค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 เออเก็บเป็นระเบียบดีนะโหหนังสือการ์ตูนนี่ ดูจากสีนี่เก็บมานานยังเนี่ย
นานนานนานมาก
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ใช่ครับ
ก็ดูนะฮะแต่ละเรื่องที่
ส่วนใหญ่ก็เป็นการ์ตูนยุค90
เออยุค90ใช่ดูจากสีก็รู้แล้วครับผม โอ้ยชินจังนี่ปั๊มแรกเลยปะ
ใช่ครับส่วนใหญ่เป็นปั๊มแรก
แบบซ้ายไปขวาอยู่อะเนาะ
ใช่
ตรงนี้ก็เป็นนิตยสารใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่ามันมีไม่มากเท่าไหร่
ก็หลักๆก็ Hobby and Toys โอ้
ครับ
โหปีลึกเหมือนกันเนี่ย
ใช่
ไอ้แม่โขงนี่มันคืออะไร
ถามจริงเหรอเนี่ยมันเป็นในนี่
ไม่เกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวดึงมาให้ดูดีกว่ามันเป็นหนังสือการ์ตูนหนังสือการ์ตูนไทย
อ๋อสื่อการ์ตูน
มันเป็นถ้าใครเคยผ่านละครแม่โขงทางช่อง7ที่เป็นเกี่ยวพญานาคอ่ะน่าจะรู้จักอันนี้ก็เป็นเวอร์ชันการ์ตูนครับ
อ๋อ อ๋อโอเคไม่มีอะไรนะครับผม
ไม่ใช่มีอย่างนี้ <laughs> หลักฐานชัด
อ๋อ
ไม่ใช่ปฏิทินแม่โขงนะ
แล้วต่อไปเป็นวิดีโอ
ม้วนวิดีโอล้วนๆเลยฮะแล้วก็มีดาราประกอบฉากเป็นกันพา
แล้วไอ้บนที่เป็นพวก
ไม่เห็นแถบนี้ใช่ไหม
ใช่
มันเป็นพวกม้วนอัดพวก
ปกติอัดพวกอะไรไว้ดูบ้าง
มันเป็นพวกแมตช์บอลเก่าๆใช่ครับ
แมตช์บอลเก่าๆนะครับผม แล้วเราข้างล่างนี้
นี่ก็เป็นพวกตำราที่ใช้เรียนนะครับ
โอเค มาดูโซนนี้ต่อนะครับผมหุ่นยนต์โอ้อันนี้ก็เป็นแถบของหุ่นเซนไตใช่ไหม
ครับ ใช่ครับอันนี้เซนไตล้วน
เท่าที่ดูก็น่าจะเป็นพวกขบวนการที่อยู่ในช่วงยุค 90 อะไรพวกนี้
ๆใช่ยุค 90 80ปนๆกัน
ตัวแรกในชั้นนี้ตัวอะไรที่ซื้อมา
ตัวแรกของชั้นนี้นี่ไดจูจิน
ไอจูจินโอ้
เป็นงาน power ได้มาตั้งแต่ประมาณตอนที่ Power Ranger ฉายช่อง9เลย
โหแล้วชั้นต่อมานี่ก็คือ
ปนกันมั่วทั้งเซนไตทั้งเบรฟคือมีพื้นที่ให้วางอะไรก็วาง
ทั้งเซนไต คนกันมั่วจริงๆชั้นถัดไปก็
เป็นพวก Transformer เป็น oversize
เฮ้ยคุณชอบไททานิกเหรอเนี่ย
อ๋อชอบประกอบพวกเรือ
อ๋อพวกเรือ
อยากเป็นโรสโตขึ้นมาอยากเป็นอะไรโรเซ่
โรเซ่
ตัวต่อไปฮะตรงอันนี้หน้าจอคอม เริ่มจากตัวลำโพงก่อนดีกว่า Green Ranger นี่ตอนนี้เป็นงานอะไร
Green Ranger อันนี้เป็น Lightning Collection
Lightning Collection อ๋อ Lightning Collection 3 ตัวเลยใช่ไหม
ใช่ครับทั้ง3ตัว
แล้วก็มีตัวไดมุเกน
ไอ้ไดมูเกน
หนักไหมเนี่ย
ลองหยิบมันนั่นก็ได้
โอเคคุณมีหิ้งแบบสำหรับเจ็ทแมนโดยเฉพาะเลยเหรอ
ใช่ครับ
แสดงว่าชอบเจ็ทแมนมากใช่ไหมเนี่ย
ถูก
ทำไมถึงชอบเจ็ทแมนครับ
มันรู้สึกว่าผมชอบที่ character ของพระเอกก่อนอย่างแรก
อืม
เทนโดริวเขาเป็นคนจริงจังแล้ว
อืม
หลังจากนั้นก็ดูเนื้อเรื่องไปด้วยอะไรไปด้วยรู้สึกว่า
อืม
เป็นเซนไตที่แหวกแนวดีว่ะปกติขบวนการอื่นเขาต้องสามัคคีกัน
อืม
แต่นี่ตีกันเองในกลุ่มก่อนแล้วค่อยสู้กับตัวร้ายแหวกแนวดีชอบ
อ๋อ ก็เลยชอบนะฮะเฮ้ยคุณชุดผ้าตัวนี้เห็นว่าคุณสั่งทำมาโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
7,500
7,500โอ้ก็
แล้วหัวที่สั่งทำอ่ะ
ผมต้องทำเท่าไหร่ครับ
ไอหัวสั่งทำนี่คือ1 ต่อ 1ใช่ไหม
ครับผม
เอาหมวกอันไหนก่อน
เอาอันแรกสุดก่อนดีกว่า
อันแรกสุด 2,600
2,600 ก็ถือว่างานโอเคเลยนะ
ใช่แต่ว่าแต่ส่วนหัวเนี่ยผมสั่งปั้นอีกแบบหนึ่งมาด้วยเพราะว่าอันนี้สึกจะหน้าเหมือนตัวเองมากกว่าหน้าเหมือนริว
อ๋อ มาดูล็อกตัดไปกันบ้างดีกว่านะครับผมโหโซนนี้ก็
ครับ อันนี้คือเหมือนฐานทัพหุ่นเวฟหลักๆเลย
อ๋อหลักๆคือสะสมเบฟใช่ไหม
ใช่ครับเป็นงานหลัก
อ๋อเลยเป็นที่มาของชื่อเพจ TonG BraveR ใช่ไหม
ทุก
โอเคเวลาเราชอบอะไรอ่ะเราก็มันจะเอามาตั้งเป็นชื่อในวงการตัวเองนะ
ใช่ครับ
โอ้ Power Ranger
ใช่ครับเป็นเวอร์ชันแบบที่ว่ากด
ปรับเป็นหน้าคนได้
ใช่ปรับเป็นหน้าคนได้อันนี้สึกจะเป็นพวกงานตลาดนัดนะข้างในก็เป็นพวก candy toy
นี่ทอยอ๋อต่อไปไปดูล็อกนี้กันนะครับผมไอ้พวกที่อยู่ในกล่องนี่คือ
กล่องเปล่าล้วนๆนะอันนี้
กล่องเปล่าหรือ
ใช่แต่บางตัวผมขี้เกียจแกะก็เลยไว้ข้างในวางอย่างเงี้ยผมยังกลัวแล้วปลวกจะกินทุกวัน
อ๋อ
มันหล่นมาแล้วด้วยเนี่ยที่อุดเนี่ย
3 ใน 4ของห้องนี้ล้วนแต่เป็นหุ่นยนต์ทั้งนั้นครับผมมีหุ่นยนต์แทบจะทุกซีรีส์เฮ้ยหัวเซนไต
อ่า ครับ
คุณซื้อมาหรือว่าสั่งทำ
อันนี้สั่งทำอันนี้ซื้อจากบางบุรพา
ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้900อันนี้รู้สึกจะ3,800
ปกติพี่ดูทีวีไม่ได้ผมเห็นหุ่นตั้งแบบ
นั้น
เต็มบังหน้าจอทีวีหมดเลย
พูดตรงเลยนะว่านานๆเปิดดูทีถ้าวันไหนมีบอลก็จะเปิด
นั่นนะ โอ้
เครื่องเล่นวิดีโอเทป
เคยวิดีโอเทปก็จะถามอยู่พอดีว่ามีตัวม้วนวิดีโอเทปแล้วมีเครื่องเล่นไหมก็คือปกติใช้เครื่องนี้เล่นดู
ใช่ครับเป็นระบบโมโน
ก็คือต่อกับทีวีเครื่องนี้เลย
ใช่ครับแต่ว่าหลังๆมาเนี้ยผมจะต่อเข้ากับเครื่องแปลงเทปโดยตรง
อ๋อต่อไปนะครับล็อกสุดท้ายนะครับผมก็หุ่นยนต์ครับผม
ใช่ครับ
ดูทรงแล้ว มันน่าจะมีบางอย่างที่คุณเก็บมาตั้งแต่เด็กด้วยป่ะฮะในล็อกเนี่ย
มีครับมี
ดูแล้วมันน่าจะมีหลายตระกูลมากเลยนะนอกเหนือจาก
ส่วนใหญ่ตู้นี้จะเป็น Transformer
ทรานส์ฟอร์เมอร์หลักๆใช่ไหม
ซะมากกว่า หลักๆเลยจะมีบางตระกูลมาเนียนอยู่ด้วย
โวทรอนนะ
วอทอนบอมเบอร์แมน
มาสเยียเห็นล็อกแมนก็มีอ๋
ของแมนงานพวกขายของชำอ่ะ
อราคาของชำนี่ก็คือล็อกของเน้นทรานส์ฟอร์เมอร์
ใช่ครับก็คือตู้นี้จะเป็นตู้แรกที่เก็บพวกของเล่นด้วยซ้ำ
ก็จะขยับขยายออกมาเป็น
ก่อนจะเคลียร์ขยายมาเนี่ยตู้นี้เป็นตู้แรกสุดก่อนจะไฮด้า
ก็ไหนๆแล้วก็มาทัวร์ห้องแบบ360องศากันมาสักพักแล้ว
ครับ
อยากให้ฝากอะไรถึงนักสะสมรุ่นใหม่หน่อยครับผม
ก็สำหรับนักสะสมรุ่นใหม่นะครับ
ครับ
ก็ถ้าชอบตัวไหนถ้าคิดว่าตัวเองซื้อแล้วมันไม่เดือดร้อนทุนตัวเองเนี่ยก็ซื้อไปเถอะเพราะว่าของสะสมพวกนี้มันไม่มีคำว่าแพงสำหรับเราถ้าเราอยากได้นะฮะ
อืม
ก็ประมาณนี้
อ๋อครับผมและมีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมไหมครับผมฝากได้ทุกเรื่องเลยครับผม
ก็ฝากเพจ TonG BraveR นะครับแล้วก็ช่อง
ครับ
YouTube ช่องชื่อช่องอันเดียวกันกับชื่อเพจนะครับ
ครับผม
ก็ถ้าคอนเทนต์ผมบางทีมันมีแบบอะไรมันค่อนข้างจะรุนแรงก็ยอมรับมันซะ
อย่าลืมกดไลค์สอง
ยังไงก็ขอบคุณคุณตอมเบเวอร์มากครับที่มาให้เราค้นบ้านทุกซอกทุกมุมขนาดนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนตัวคือผมชอบหุ่นยนต์ที่มันมีความคิดชีวิตจิตใจเป็นของตัวเองอะไรอยู่แล้วนะฮะ
ไม่ชอบตุ๊กตายาง
โอเค
อ๋อง่ายๆนะครับ
ตัดไหม
ใช่ <laughs> ที่อยู่ในกล่องนี่
มึงก็ให้สัญญาณหน่อยว่าจะเปลี่ยนล็อกไอ้
คัดไหม
ก็เนื่องจากว่าสเปซห้องของแต่ละคนมันก็นะมันจำกัดจำเขี่ยบางที
ใช่
ไปด่าเขาอีก
บาง <laughs> ของบางอย่างก็ต้องแบบอยู่ในกล่อง
ใช่
เชื่อว่าหลายคนเป็นนะครับผมเดี๋ยวไปล็อกถัดไปนะครับ
โยจ้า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 
จ้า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 
จ้าจ้าจ้า
จ้า จ้า
อันนี้คือสั่งทำใช่ไหม
เรดฮอคสั่งทำครับ
ไม่ต้องสั่งทำถามไปแล้วดีกว่า
ตัดเอาเองนะ
โอเคปกติตั้งทีวีไว้ดูอะไรวะเนี่ย
ปกติมึงดูทีวีไหมต้องถามว่าปกติมึงดูทีวีไหมมึงตั้งบังขนาดนี้
เดี๋ ยวก็ปกติบอลนะฮะก็คือพวกลูกบอลมันจะ
อยู่กลางหน้าจอ
อยู่ตรงกลางเฮ้ยถ้าเกิดบางแมตช์อะสกอร์มันอยู่ข้างล่างนี่เห็นเหรอ
ไม่สกอร์มันสรุปข้างบน
สกอร์ส่วนใหญ่อยู่ข้างบนครับ
สกอร์อยู่บน มาดูล็อกต่อไป
คือพิธีกรมันตันแล้วไงว่ามันจะพูดอะไร
ตัน ตัน ไอ้ตู้หนึ่งตู้ท้ายมาตู้ท้าย
ล็อกสุดท้ายนะฮะนี่ก็หุ่นยนต์
เดี๋ยวสิเว้ย